อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGame นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ BulletStorm เหมือนเดิม แต่ว่า เมื่อกี้ตัวลายอ่ะ เราก็จะมองว่าทำไมไม่ต่อกันนะ ทำไมทำอะไรไม่ต่อกันเลย ก็เพราะว่า ผมอัดไปแล้วรอบหนึ่งแล้ว ปรากฏว่าพลาดครับ พลาดอย่างมากนะฮะ พลาดตรงที่ว่า ผมไม่ได้เช็คไมค์ตอนที่เครื่องโน้ตบุ๊กกลับมานะฮะ โอ้โห เฮ้ย ทำไมพวกนี้มันอึดจังวะเนี่ย โอ้โห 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 มันเป็นตัวเขี้ยอะไรเนี่ย อี โอ้ยโอ้ยโอ้ยต่อยเลือดกระอัก ถีบไม่ไปด้วยนะฮะ อ๋อ ต้องยิงที่จุดมัน โอ้ย เข้าใจแล้ว อืม อิชิ อิชิ มึงรู้ไหมเนี่ย อืม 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 นี่ เป็นไงล่ะ นี่ เป็นไงล่ะ โอ้โห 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 นั่น ชักจะเยอะ ชักจะเยอะ โอ้ คนไหนรับชมแล้วอาจจะรู้สึกไม่ต่อแน่นอนนะฮะ ไม่ต่อ ที่ผมบอกเมื่อกี้ โอ้ ไม่น่าเลย ดันเครื่องได้โน้ตบุ๊กกลับมาแล้วไม่สังเกตนะฮะ ผลของการไม่รู้จักสังเกตนี่เอง ทำให้เราต้องมาเจอตัวบ้านี่ นี่มันบ้าอะไรกัน อุ้ย เฮ้ย
Enough bellyaching, just slide under it.
อ่า ผมรอดมาได้แล้วนะฮะ โอ้โห มาอีกแล้ว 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 มีกระตุกเล็กน้อยนะ อย่าซีเรียส มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อืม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  อืมอืมโอ้ กระตุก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  อืมเป็นไงเป็นไง โอ้ย ตกใจหมดเลยอีบ้าเอ้ย นี่เฮโชด
Get ready. More on the way.
โหเสียง นั่น โหแต่ละตัวมีจุดไม่เหมือนกันนะฮะ โอ้ย โอ้ยอย่าล้มอย่าล้มมันบาปกรรมไอ้สัส โอ้ย อี โอ้ อย่างแรกคือไอ้บ้านี่มันไม่พวกนี้มันไม่สโลว์นะฮะ อี นี่โอ้โอ้โอ้เลือดออก อืมเป็นไงล่ะมึง ยังมีอาการกระตุกหน่อยๆนะฮะเครื่องยังไม่เต็มที่ โอ้ แม่งเหนื่อยนะเนี่ยไก่เหี้ยเนี่ย ฮะอะไร นั่นเฮ้ยอะไร โอ้โหโอ้โหโอ้โห คอปเตอร์โอ้โหมาอีกแล้ว นี่เป็นไงล่ะมึง นี่อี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  มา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  มามามา มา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 เป็นไง ระวังระวังระวังที่รักจ๋าระวังนะจ๊ะ เออช่วงนี้เรานิยมเอาใจเมียจ๋านะฮะ อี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 คุณแดงเจอโค้ดเขาเล่นไว้คุณแดงเจอโค้ดเขาเล่นไว้ อืออืออือ มันบาปกรรมบาปกรรมนะเนี่ย เออเออกระสุนหมด เออ นี่ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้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  อ๋อดึงได้ฮะ เอาเพิ่งเก็ต ถีบไม่ไปแต่ดึงได้ดึงได้ นี่ เอ้ย โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าวกระสุนหมดอีกแล้ว ตอนนี้งานงอกอย่างเดียวแล้ว โอ้ เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี นี่โอ้โห ต้องพึ่งแบบนี้ต้องพึ่งแบบนี้ อืมต้องพึ่งแบบนี้ต้องพึ่งแบบนี้ โอ้ กระสุนหมดเลยนะสู้กับไอ้พวกบ้านี่ ช้อปปิ้งก่อนช้อปปิ้งก่อนเร็วเลยให้ไว ไอ้พวกนี้โหดเกินไปแล้วนะ เริ่มทำให้ผมรู้สึกเครียดขึ้น <laughs> เป็นคนเล่นเกมไม่เก่งแล้วมาเจอศัตรูเก่งๆอย่างนี้ชอบเครียดทุกทีเลย อ่ะลุยกันต่อ พร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมที่จะลุยกันมานานแล้ว มามามา โอ้โหโอ้โหโอ้โห มามามา นี่นี่นี่มามามา นี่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  อืม อืมนี่มันต้องอย่างนี้ ไปนู่น ไปนู่นไปนู่น ไปนู่นไปนู่นไม่ยิงเว้ย อืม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  โอ้โห โอ้โห ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ต้องอย่างนี้ โอ้โหเป็นชิ้นเนื้อโอ้โหโอ้โหโอ้อืม
It's a murder party starring me!
เออ โอ้โหสุดยอด นั่น เป็นก้อนเนื้อไปเลยทีเดียว กลายเป็นโกโก้ครันช์ บาปกรรมมากนะครับเมื่อกี้ที่เราทำ
Place is built like crap. Whole building's falling apart. No.
โอ้อะไร อ่ะ
Something caused that.
อะไรอ่ะ
Something big. Trishka, any ideas?
Got a hunch. Just hope I'm wrong.
ไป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  go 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 ตุ๊ด เย้โอ้โหสุดยอด โอเคครับหวังว่ารอบนี้คงสำเร็จนะผมอัดไปรอบนึงแล้วรู้สึกว่าแม่งอัดไปรอบนึงพลาดต้องไม่ได้ดูไมค์นะฮะ ไว้ยังไงก็ รอบนี้น่าจะสำเร็จนะ ก็หวังว่าทุกคนคงหายคิดถึงกันบ้างนะ <laughs> พูดจะมีคนดูเยอะแยะโอเคนะครับผมไว้เจอกันคราวหน้ากับ KruJazzGame นะครับวันนี้ BulletStorm เอาไว้เท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ครับผม